สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้มาเล้าไก่ อันนี้เล้าเนี่ยมีกี่ตัวเนี่ย
ฮะ
มีกี่ตัว
โอ้ยไม่เคยนับหรอก
เอาทำไมไม่นับอ่ะ
น่าถ้าตัวผู้ตัวเมียก็อยู่ประมาณสัก100ตัวถึง
ต่อห้องเหรอ
ฮะ
ต่อห้องเหรอ
เฉพาะห้องนี้ดิ
ห้องเนี่ย
เฉพาะห้องนี้ถึง100ตัวอยู่
แล้วไข่วันหนึ่งอ่ะได้กี่กระบะ
เฉพาะห้องนี้เหรอ เฉพาะห้องนี้มันได้ประมาณสัก40ลูกในห้องวัน
40ถึงไหม
ถึง
ถึง ถ้าตัวเมียมันเยอะมันก็จะได้เยอะนะ
ใช่
แล้วไปกินมั้งเขาว่าวะ
ฮะ
ไม่กินเหรอ
กินจนเบื่อแล้ว
เออ
ใครไปกินทุกวัน
เนื้อน้ำใส่สี แต่ก่อนเราไม่ได้ใส่เนาะแต่ก่อนใส่
ไป มาอยู่ก็เห็นก็ใส่กันตลอดเลย
ใช่
เราก็ใส่ตามเขาแหละ
เออ เราก็เลยใส่ตามเขา อุ๊ยตอนนี้ทั้งหมดมันกี่ถึงพันตัวไหมพันนะ
ถูกป่ะ
นี่น่าจะถึงนะ
เออ
ถึงไหม
ล็อกสมมติเราของนี้100เนาะ
เออ
100นิดๆห้องนั้นตัวผู้ตัวเมียรวมกันประมาณ300เอาเป็น400 400ตรงนู้นอีกประมาณ
น่าจะไม่ถึงพันหรอกเนาะ
ถึงรอบลงประมาณ600ตัว
เออ
ห้องสี่ห้องห้าอีก
แล้วไข่วันหนึ่งก็ได้อยู่สี่กระบะห้ากระบะ
สามห้องสี่
ถึงไหมวันหนึ่งห้ากระบะ
ถึง
โอ้
ตอนนี้ได้3 บาทกระบะกว่าเอง
อ่า
บาทกระบะกว่าก็ประมาณแล้ว90 100นึง ยังไม่เต็มที่
วันหนึ่งน้ำสามรอบเหรอให้สองรอบเหรอ
ฮะ
น้ำให้สองรอบเหรอ
น้ำ
อ่า
น้ำสอง
อันนี้เตรียมไว้เลยเหรอ แล้วพรุ่งนี้เช้าก็จกใส่เลย
ก็แน่นอนแล้ว
<laughs>
เอ้าทำไมเตรียมไว้มันก็ยิ่งช้าใหญ่เลย
ใช่ไม่ทันอีก
เราก็เอานี่ไปใส่เอานู่นออกมาทำอีก
เออ เออโอ้มันต้องทำตามระบบใช่ไหม
ใช่
ใช่
เขาเรียกต้องมีอะไร
เออ
สำรองต้องมี
เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าสูงต่ำอีกอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าสูงต่ำอีกยุ่งอีก
ไม่รู้ละทำให้หมดแล้ว
<laughs> เออ
เขาบอกตามเอาต่ำเราขึ้นสูง
เออแล้วก็ขึ้นสูง
เอาสูงเขาบอกเอาสูงไม่เอาเดี๋ยวลงต่ำ
ใช่ เออ
อย่างเงี้ยเลย
เราก็ต้องทำอยู่แล้วไง โอ้ อันเนี้ยแต่
1 2 3 4 4
อันนี้สวยนะ
นี่นะที่มันกำลังไข่เนี่ย
อันนี้มันโล่งดีเนาะสวย
นี่ตรงนี้ห้องนี้ประมาณ300ตัว
300ตัว
ถ้าตัวผู้ตัวเมีย
สี่ห้า
ฮะ
สี่ห้าหก เจ็ดแปดประมาณ800-900เนาะ
ผมว่าประมาณสัก700 700 800ไม่ถึงพันหรอก
อืม อาหารนี่ก็เดือนหนึ่งถึงสองรอบเนาะสั่งมานะ เนี่ยครั้งละกี่กระสอบ70เนาะ
ครั้งเลย
100หรือ70
เขาสั่งมา120เอง
120กระสอบเหรอ มันก็ได้เดือนไม่ถึงเดือนเนาะ
เฮ้ยไม่อยู่หรอก
ไม่ถึงเดือนเหรอ
เกินเดือนกินหมดก็ตายเจ๊งเลย
เดือนหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ
เท่าไหร่
โอ้ เยอะนะ
วันหนึ่งเกือบสองกระสอบอะ
เยอะ
อืม
วันหนึ่งก็สองกระสอบอยู่แล้วอ่ะ ถึงเนาะ
เกือบสองกระสอบแต่บางทีก็สองกระสอบเลยแล้วแต่มันกินมากกินน้อยไม่เท่ากันอีกแต่ละวันเห็นป่ะ
ใช่
อ่า
ถ้าอากาศเย็นเย็นเย็นหน่อยมันกินเยอะนะ
ใช่
ถ้ามันร้อนมันจะไม่ค่อยกินกันหรอก
ใช่มันไม่ค่อยกินแต่กินน้ำเยอะถ้าอากาศร้อนอ่ะ
เนี่ย ใช่กินน้ำแย่ นู่นข้างในเห็นบ่หมดแล้วอ่ะ
เนี่ยจะเปลี่ยนกันอ่ะ
เออ
กี่ลูกครับไม่หนึ่งสี่ลูก
เออ
สี่ลูก
เออสมน้ำหน้ากู
เออ
ถ้ากูไม่เตรียมไว้อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวรอลูกไปส่งลูกอีกไปรับลูกอีกอ่ะ
อืม
ตัวนี้แหละตัวนี้มีแต่ตัวผู้เหรอ
ฮะ ตัวเมียด้วยดิมันมีตัวเมียเนี่ย
ตัวนี้ถึงหรือเปล่า20เนี่ย
ฮะ
30ถึงเนาะ
ไหน
เนี่ย
ทั้งตัวผู้ตัวเมียรวมกันประมาณสัก70ตัว
โอ้ยมันมีเยอะเนี่ย
ห้องนี้ก็อีกประมาณ70ตัวเหมือนกัน
แล้วไอ้ถังตัวนี้ไปไหนหมดอ่ะ
ฮะ
ถังตัวนี้ไปไหนหมด
ไม่รู้ไงอยู่ข้างนอกไง
เขารื้อออกหมดเลยเหรอใครสั่ง
เออ ฮะ
ลูกพี่
ไม่มีใครสั่งหรอก
กูรื้อเอง
เสียไอ้เขาลือเองเลย
เห็นไหมแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนพากันทำเนาะ
เออ
โอ้โหพี่นิมิตถูกใจมากที่มันทำท่อไง
เออ
เพราะว่ามันทำแล้วมันถูกใจเขาไง รางน้ำ แล้วพอมันกินปุ๊บมันจะท่วมไง
เออ
ล้างเนี่ยมันพอน้ำมันขึ้นดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บใช่ไหม เออมันก็ท่วม ท่วมเนี่ยก็แฉะที
ถ้ามันรั่วมันจะท่วม
ใช่มันรั่วไง
มันไม่รั่วมันก็ไม่ท่วมแล้ว
พอรั่วเสร็จท่วมตัวเนี้ยเดือดร้อนอีก
มันรั่วไอ้ตรงลิ้นมันอ่ะตรง
ตรงริมมันอ่ะ
เออตรงยางมันรั่วขาปิดอยู่มันก็รั่วเดี๋ยวตลอดเลยอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7ห้อง8ห้อง
อืม
ไก่อยู่ประมาณ80-90ตัว
อืมตอนนี้ก็ประมาณ20 ตัว
ตัวนี้จะบางหน่อยตัวนี้จะผู้
ที่พูดอย่างเดียว
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พ่อพันธุ์
ผมเจาะเลือด20ตัวห้องผมก็20ตัว
สำหรับพ่อพันธุ์
มันยังไม่โตเต็ม
ให้มาดูเล้าไก่
ยังไม่โตเต็มที่หรอก
อันนี้มันโตเต็มที่แล้ว
ยัง
เอาเหรอ
โตนี่อีก เนี่ยยังตัวเล็กๆรุ่น
ทำไมตูดหายหมดอ่ะ
ว่าดิ
<laughs>
หางเหอหางหมดเลย
โอ
มัน้ตีกัน
ไปทำอะไรมันหรือเปล่า ทำอะไรมันเปล่า
เตะดากมาหางหลุดไปเลย
โอ้
แล้วลองเข้าไปดูดิเนี่ยชุดที่เข้าไปเลยแล้วมันตีแน่นอน
เออ แล้วนี่มันตีตรงนี้ถูกเจ็บนะ
อ้าวเจ๊เป้มันตีหลังนี่มันชอบตีหลัง
ใช่ไม่เวลาเราก้มเนี่ยมันจะมาเตะข้างหลังอ่ะ
อ้าวใช่ดิชุดแปลกๆอ่ะแต่ชุดแบบผมเนี่ยเท้าขาวเกงดำเนี่ยมันจำ
โอ
สีใส่เข้าไปนะเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวตีแน่นอน
้ เดี๋ยวโดนแน่
เดี๋ยวโดน
โอ้โหฝั่งนี้ก็เตรียมไว้ทั้งหมดกับขวดน้ำกี่ขวด
มันไม่มาหน้ามันเข้าหลังมันรู้ฉลาดนะ
เหรอ
มันวิ่งหลังตีผัวเลยหลังอ่ะ
เราต้องเตรียมใส่ถังไว้เนาะ
ผมว่าก่อลูกใหญ่ด้วยนะ
ของเขาไม่กล้า
หลอยได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเขานับไว้
<laughs> หลอย
อันนี้คือไข่รอบเช้า
เออสองรอบแล้ว
เอารอบนะมันจะมีรอบเช้ารอบเย็นนะ
อะไรเนี่ย ขาดอีก5 ลูกจะ90เอ้ย60 60 70 80 85ขาดอีก5 ลูกจะ90น่าจะถึง 100
โอ้งวดนี้ 85แน่เลย
สงสัยนะ
งวดนี้85เลย
อืม
09
น่าจะถึง100ในวันนี้มองนะ
น่าจะถึง100
วะ
นี่ไงอาหารเนี่ย
ไว้ 100เลยเนาะ
นี่อาหารน่ะ นี่อาหารน่ะอันนี้เนี่ยมาลงใหม่เหรอ
เนี่ยลงใหม่เนี่ยแหว่งแย่หน่อย
เท่าไหร่ละ170
120เอง
120
ไหนลงเลย
เนี่ยอาหารไก่อาหารไก่นะกันเนี่ย
เออ140
เลี้ยงฟรีเลี้ยงฟรี
140
140
ก็ตีไปเลยวันสองลูกที่ดูเท่าไหร่อ่ะ มันก็จะได้ประมาณสัก
140วันละ2ลูก
เกือบ3 เดือนน่ะ
ไก่90ตัว ประมาณเกือบ2เดือนเนาะ
เออ
2เดือนหมด
หมด2 เดือนกว่าเลยประมาณ2
ประ
เดือนกว่า
มาณ2เดือนหน่อยๆ
2 เดือนหน่อยๆตีวันสองลูกวันสองลูกตีไปเลย
140 โอ้แต่ก่อนเนี่ยยกกันตายหาเลย
ฮะ
ยกเองหมดเลยนะ เป็นพ่อเสียอะไรแหละเสียลบอะไรทำพาทำ
ยกมาหมายถึงยกอาหารไปเหรอ
ใช่ยกมาตั้งเองเลย
อ๋อยกลงจากรถเหรอ
อ๋อ
โอ้ย
ไม่ได้นะ
นี่เขาต้องมีคนมาลงให้เราดิ
แต่ก่อนยกเองหมดเลย อันนี้ก็มี ผัก มีผักสวนครัวด้วย
ถึงอย่างละ
กอใหญ่ไปทำเป็นกุ้ยช่าย
อะไรวะพริก
พริกเขา
เขา
พริกแบบนี้ไม่เผ็ดหรอกนะน่ากินกับปลาร้า
ก็มาตั้งไว้
ก็ก่อทำไปแล้ว มันเป็นผักสวนครัว มะละกอลูกดกมากเลยมะพร้าว โอ้โหมะพร้าวอ่ะ มะพร้าวของฉันเนี่ย
เอ๊ะแล้ว เขาถอนมันแล้วเข้าหัวไปไหนหมดไม่รู้
เอาไปต้มกินหรือเปล่า
ไม่รู้สงสัย มีห้าที
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโดยตลอดครับพี่วุฒิ story นะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ตามต่อคลิปหน้า วันที่31รวย รวย572อั้นหมดแล้วครับอั้นหมดซื้อไม่ได้เลย
เอาเราวิ่งดิวิ่งได้
วิ่งอะไรวิ่งเจ็ดเหรอ
วิ่งเจ็ดเนี่ย
อั้นหมดซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว
เราวิ่งได้เพราะว่าข้างหน้าเราวิ่งแล้ว
วิ่งเจ็ดเลย
ไม่ใช่ไง เจ็ดล่างเจ็ดบนแล้ว
ดูก่อน
อันนี้มันไก่สาว ไก่สาวไม่ดูเลยหรอกไก่แก่เข้าไปอาจจะตีเอา
คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับตามต่อคลิปหน้านะครับ มาชมฟาร์มไก่